แล้วจ้ะนี่อ้าว อู้ แตกไปเยอะไปหญ้าเลยจ้ะ สวัสดีค่ะมาดามมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดขนมบักตาลเด้อจ้านี่ หน้านี่ก็หน้าบักตาล ขั้นแรกก็เฮาก็ สิมาปอกเปลือกแล้วก็สิมาบีบใส่น้ำจ้ะสิปอกเอาเปลือกมันออก จ้านี่ก็ล้างเรียบร้อยจ้า ขออนุญาตใส่มือเลยจ้าบีบ จังมันจะสิออกดีจ้าจ้านี่บีบจังซี่เลยจ้าบีบเอาเนื้อมัน จ้านี่ก็บีบเรียบร้อยจ้าสิเอามากรองก่อนจ้านี่ เทใส่เลยจ้า กรองจังซี่มันก็สิบ่มีเส้นจ้ะ เนื้อตาลก็สิงาม มีแต่เนื้ออ่อยๆเลยจ้ะ มัดดีๆเด้อหมดบ่ดีก็ตกไป ใส่ ขี้ดินจ้ะ มัดตัวนี้ไว้แน่นๆจ้ะ น้ำมันก็สิย่อยใส่กับหม้อนี่ล่ะ เอาหม้อกรองไว้จ้ะ จ้ะวิธีกรองเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ น้ำก็สิไหลออก หมดคืนก็หมดจ้ะ มันสิหมดน้ำหื้นมันจั่งไปเฮ็ดจั่งสิแซ่บจ้ะ จ้ะ ใส่น้ำไว้ก็ซึ ออกจากแพจ้ะนี่ สิมัดไว้ น้ำมันก็สะเด็ดหมดแล้วน้ำหื้นจ้ะนี่ก็แป้งกิโลหนึ่ง ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ เพราะว่า มันต้องใส่มือจ้ะ มันจั่งสิถนัด นี่ ตาลจ้ะนี่ ตาลครึ่งโล ก็มานวดใส่แป้งก่อนจ้ะ จ้ะนี่ใส่เกลือช้อนชาหนึ่งจ้ะ จ้ะนวดแป้งก่อน คอยนวดอย่าให้มันพุ่งเลยจ้ะ ที่ น้ำกะทิก็เทไปเรื่อยๆจ้ะนี่ ที่กิโลหนึ่ง เป็นบักพร้าวบ้านเลยจ้ะนี่ บ่ได้ใส่ กะทิกล่อง ใส่กะทิหลายแฮ่งแซ่บเด้อจ้ะ นี่บักพร้าว เจ้าของจ้าบ่ได้ใส่บักพร้าวกะทิ พร้าวสองหน่วยจ้ะนี่ ปั้นเอาแต่กะทิมัน มาใส่จั่งแซ่บจ้ะ จ้ะนี่ก็แป้งฟูใส่ห่อหนึ่งเลยจ้ะ แป้งต่อแป้งกิโลหนึ่งจ้ะ น้ำตาลกิโลหนึ่งจ้ะ เฮ็ดแบบหวานๆเลยจ้ะ ก็สิใส่น้ำเลยจ้ะน้ำเปล่า จ้ะนวดให้น้ำตาลละลายจ้ะ จ้ะ ก็มันต้องใส่มือจ้ะ จังสิเฮ็ดได้งามจ้ะ นวดแป้งไปเรื่อยๆจน แป้งมันละลายหมด น้ำตาลละลาย เข้ากันหมดจ้ะ ให้มันเหลวจักหน่อย จังสิตักใส่ จ้ะแล้วก็สิใส่ถ้วยน้ำตองน้ำจ้ะจะให้พี่น้องเบิ่ง ทุกขั้นตอนนี่ละจ้ะ หน้าขนมหมกตาลก็เฮ็ดขนมหมกตาลให้พี่น้องเบิ่งแหละ ก็เคยเฮ็ดมาหลาย เที่ยอยู่ดอกจ้ะแต่สูตรนี้ใส่แป้งฟูจ้ะ แล้วมาบ่ได้ใส่จ้ะให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อจ้ะ ว่าตัวใส่แป้งฟูกับบ่ใส่ตัวใดมันสิฟูกว่ากันจ้ะ นี่ก็ลองใส่เบิ่งจ้ะ จ้ะน่าจะพอแล้วล่ะจ้ะ อันนี้ก็สิพักแป้งไว้ก่อนจ้ะ นี่ก็สิพักแป้งไว้ จักชั่วโมงหนึ่งจ้ะจังเอามาเฮ็ด เอามานึ่งจ้ะ จ้ะนี่ก็สิมาหยิบกระทงจ้ะจานง่วมจ้ะ ก็ปาดเป็นวงจังซี่ล่ะจ้ะ ปาดนี้ก็ตัวนี้เราใส่ทับกันจังซี่เด้อจ้ะนี่ ก็สิเป็นกระทงจั่งซี้จ้ะ สิเอาขนมใส่เต็มนี่ล่ะจ้ะ กินอันหนึ่งก็จุกเลยล่ะ นี่กระทงก็เฮ็ดเรียบร้อยจ้ะ บัดนี้ก็ เอากระทงใส่ซึ้งจ้ะนี่ ใส่ซึ้งแล้วก็สิตักแป้งใส่เอาไปนึ่งจ้ะ จ้ะนี่แป้งก็หมักไว้ชั่วโมงหนึ่งจ้ะ ก็สิตักใส่กระทงก่อนจ้ะนี่ จ้ะใหญ่สิก็สินึ่งโดนเติบอยู่จ้ะประมาณสามสิบนาทีนั่นล่ะ อันน้อยก็ยี่สิบนาทีก็สุกจ้ะ ใส่บักพร้าวด้วยจ้ะนี่ พร้าวหุ้ยใส่น้อยๆ นึ่งไปนำให้มันสุกจ้ะ ก็สิเอาไปนึ่งจ้ะ ก็สิเอาใส่นึ่งเลยจ้ะ จ้ะพี่น้องรอเบิ่งตอนสุกเลยจ้ะนี่ จ้ะตอนนี้ก็สิเปิดเบิ่งสุกแล้วจ้ะได้สามสิบนาทีแล้วจ้ะนี่อ้าว อู้ แตกพะเยอะพะยาเลยจ้ะ จ้ะนี่เอาตัวใส่ถ้วยมานึ่งอีกจ้ะ นึ่งให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้ะ จ้ะรอเบิ่งตัวสุกอีกเด้อจ้ะ จ้ะตอนนี้ก็สุกอีกแล้วจ้ะตัวใส่สวย จ้ามื้อนี้เฮ็ดขนมบักตาลให้เบิ่งแค่ส่ำนี้ล่ะจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามครัวบ้านโนนให้ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ